นี่สภาพโดยรวมเขาก็สง่างามนะ ดูสวยเลยแหละสีขาว นี่ดูหน้าเขาหล่อๆอีกทีนึงนะครับหล่อๆในรุ่นมาตรฐานเขาผมมองว่า3ตำแหน่งนั้นก็ถือว่ามาตรฐานแล้วกันเนาะบางรุ่นนั้นให้มาแค่ 60 R18 นะครับได้แม็กลายนี้เลยก็สวยงามนะผมชอบนะ
ถุงลมนั้น 6 ตำแหน่ง
โดยส่วนตัวแล้วมีการปัดเงานะครับระหว่างสีดำแล้วก็สีเงินนะครับผมมองว่า แม็กแบบเนี้ยสวย
เบาะ
เบาะโตโยต้าตัวนี้ก็นั่งได้อยู่นะครับสบายๆอยู่นะถึงแม้จะเป็นเบาะผ้าก็ตามนะครับตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับนะครับ Toyota Revo นะครับ4ประตูยกสูงนะครับเกียร์ธรรมดาตัวนี้นะครับเป็นรุ่นมิดนะครับสังเกตที่แม็กของเขา เราก็ไปกันอย่างเร็วๆเลยนะครับคันนี้นะครับก็จะนะครับอยู่ที่ราคา 865,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา นะครับสำหรับตัวนี้ตัวมิดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สุดคุ้มตัวหนึ่งนะครับเลยทีเดียวนะเพราะว่าสภาวะโดยรวมของเขาความประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ 14.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับเกียร์ตัวนี้เพิ่มเข้ามาของเขานะครับก็
ได้ครับ
มากกว่ารุ่นที่เป็นตัว Entry นะฮะก็ได้แก่ระบบ ที่ผมบอกเลยว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ของเขานะครับก็คือระบบควบคุมการทรงตัว VSC นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นระบบความควบคุมการทรงตัว VSC แล้วก็พวก TRC นะครับ พวก Traction Control ต่างๆอันนี้คือ ตอนนี้ Toyota นั้นให้มาตั้งแต่ตัวกลางขึ้นไปนะเมื่อก่อนนี้ Toyota นั้นจะให้ระบบความปลอดภัยต่างๆเนี้ยตั้งแต่รุ่น High นะฮะแต่ตอนนี้ตัวกลางก็ได้แล้วนะครับสำหรับพวก VSC TRC นะครับ ควบคุมส่วนพ่วงท้ายนะส่วนเบรก ABS นะฮะ กระจายแรงเบรก EBD แล้วก็ระบบเบรก BA นั้นให้มาอยู่แล้วนะครับตอนนี้มีอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือตัวที่ให้เพิ่มเข้ามามากกว่า NT ที่ผมบอกไปนะ3ตัวเมื่อกี้นี้แล้วก็ ตัว ถุงลมนั้นในรุ่นมาตรฐานเขาผมมองว่า3ตำแหน่งนั้นก็ถือว่ามาตรฐานแล้วกันเนาะบางรุ่นนั้นให้มาแค่2ตำแหน่งแต่ว่าของ Revo นั้นมีถุงลมนิรภัยนะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะฮะ SRS Airbag นี่ฮะคือตรงบริเวณหัวเข่าคนขับนะในกรณีที่ชนหนักๆนี่ หัวเข่ามันอาจจะไปโดนตัวพวงมาลัยได้นะตรงนี้เขาก็มีมาให้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีของ Toyota นะในระบบถุงลมรุ่นเริ่มต้นนะ แต่รุ่นที่มี Airbag 7 ใบนะมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะ แต่นี้เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ให้มา3ใบนี่ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับค่ายอื่นอาจจะให้แค่2ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะว่าถ้าคุณซื้อตัวมิดคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนี่นะครับเป็นตัวโคมไฟหน้าสวยๆเลยนะครับเป็น LED นะครับโปรเจคเตอร์นะฮะ Bi-beam LED นะครับไฟสูงต่ำอยู่ในโคมเดียวกันแล้วก็มีตัวไฟ Daytime Running Light นะฮะ คือเอาง่ายๆในโคมตัวนี้เลยนะฮะก็จะเป็น LED เต็มระบบเลยนะครับ ก็ดีงามมากนะครับ แล้วก็ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ครับ ก็เป็น LED แล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ดีมากนะฮะ กระจังหน้าก็ใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะฮะ สีขาวนะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแม็กกันดีกว่านะครับ ตัวแม็กของเขาผมว่าตัวนี้นะครับเป็นยางนะครับ 265 นะครับ 0 R18 นะครับ ได้แม็กลายนี้เลยก็สวยงามนะครับผมชอบนะ โดยส่วนตัวแล้วมีการปัดเงานะครับ ระหว่างสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ ผมมองว่า แม็กแบบเนี้ยสวยนะฮะ มีบันไดข้างมาให้นะครับ อันนี้ในภายนอกเนาะ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนกระจกนะครับ ตัวกระจกของเขานะครับ ก็เป็นกระจก เป็นไฟเลี้ยวเป็น LED อยู่ข้างในเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ4ประตูตัว ยกสูงนะครับ Prerunner นะฮะ ตัวนี้ตัวมิดอย่างที่บอกนะครับ จะได้ตัว ไฟท้ายที่เป็น LED Light Guiding นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ สวยงามนะครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับ ในเวลากลางคืนนั้นก็สวยงามแต่เสียดายที่ไฟเบรกนะ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้ แต่ว่าไฟถอยเขาเป็น LED นะก็แปลกดีนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ มี กล้องมองหลังมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นกล้องมองหลังจากโรงงานเลยนะครับ ดีมาก นะครับยางอะไหล่ก็มีมาให้นะครับ แต่เป็นล้อกระทะนะครับ แล้วก็ตัว นกมาตีอะไรกันตรงนี้นะฮะ <laughs> ตัวแหนบนะครับ ตัวแหนบกับเพลานั้น ตัวแหนบนั้นอยู่บนเพลาเรียบร้อยนะครับทำให้รถช่วงล่างนั้นดูสูงขึ้น นะครับผม ต้องขอบคุณโตโยต้าลพบุรีนะครับ อุดมชัย มากเลยนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของภายนอกนะครับ สีขาวตัวธรรมดาเนาะราคาก็จะถูกกว่าสีเมทัลลิกนิดหน่อยนะ นะครับ ก็จะถูกกว่านิดหน่อย อันนี้สภาพโดยรวมเขาก็สง่างามนะ ดูสวยเลยแหละสีขาว นี่ดูหน้าเขาหล่อๆอีกทีหนึ่งนะครับหล่อๆเลย แต่ว่าผมร้อนนะครับ เดี๋ยวจะไปดูภายในกันนะครับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะครับ ขอรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับรุ่น มิดนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับ นะครับสำหรับรุ่นมิด ตัวเกียร์ธรรมดานะครับ ผมนี่นะครับได้หน้าจอนะครับ แบบเป็น Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับอย่างที่บอก นะครับสำหรับตัวนี้ โอ้โห2กิโลด้วยนะครับมาไม่ดีนะฮะอ่ะตัวนี้เป็นระบบ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ ก็สามารถเสียบจอแล้วขึ้นเลยนะครับ เป็น ระบบ GPS หรือว่านำทางนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ตรงนี้จะติด เป็นกล้องถอยอัตโนมัติด้านหลังเลยนะครับ ครับผมในส่วนของเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับผมตัวนี้นะครับ หัวเกียร์ก็ เป็นหนังนะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นหนังจริงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดนะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ มีช่องวางแก้วให้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ที่ คอนโซลกลางนั้นเป็นผ้านะบุผ้านะครับ แล้วก็มีช่องใส่เก็บของให้นิดหน่อยนะครับ บนเบาะนั้นเป็นเบาะผ้านะครับ ก็ตามสไตล์โตโยต้านะก็นั่งสบายในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ใช่เบาะหนังนะรุ่นนี้ Power Outlet นะครับ มีให้ 2 ช่องนะครับ นี่ Power Outlet ตรงนี้มีให้ 2 ช่องนะครับ มีระบบปิดเปิดนะครับ Traction Control ให้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ใส่ช่อง USB ฟังเพลงเรานะครับผม ระบบ แอร์เป็นอัตโนมือนะครับผมก็เย็นเร็วดีนะฮะ ในส่วนตัวผมมองว่ามันเย็นเร็วดีแหละ เร็วกว่าชาวบ้านนะฮะ ส่วนพวงมาลัยนะครับ นี่พวงมาลัยเป็นนะครับหุ้มหนังนะครับอย่างดีเลยนะครับ ผมมองว่าโตโยต้าพวงมาลัยหุ้มหนังเขางานดีนะครับ งานดีเลยแหละ งานแบบเนี้ยบ นะฮะไม่เป็นขุยตรงนี้นะถ้าผมดูหลายๆรุ่นละ อื่นตรงนี้จะเป็นขุยแต่รุ่นนี้ไม่เป็นนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ตรงด้านนี้นะก็ควบคุมพวกระบบเครื่องเสียงต่างๆ รับสายวางสายนะครับ นี่ระบบassistant นะครับ สามารถสั่งถ้าสมมติเราเปิด หน้าจอที่เป็น Android Auto ที่เป็นพวกแผนที่อะไรเงี้ยเราสามารถกดตรงนี้นะครับ ในการ สั่งงานได้เลยนะครับ ว่าเปิดเพลงหรือว่าจะไปไหนนะครับ ไปเที่ยวไหนสถานที่ไหนก็กดตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอที่เอาไว้ นี่ครับคำสั่งหน้าจอตรงด้านนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ หน้าจอเป็นเหมือนรุ่นท็อปเมื่อก่อนนี้เนาะเป็นหน้าจอตรงนี้ตรงกลางนะครับ ก็สวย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 ดีอยู่นะฮะตัวนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ได้ต่างจากภายในนะไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมสักเท่าไหร่ฮะแต่ว่ามีตรงนี้นะมีมาเพิ่มให้ นะครับ ก็ถือว่าทำการบ้านมานะฮะเป็น minor change แล้วกันเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเบาะนั้นก็สบายนะครับ ก็นั่ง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 สบายอยู่นะฮะส่วนตรงนี้นะครับ ปรับแสงอัตโนมือนะครับ กระจก น่ามี ตรงนี้ไหมเดี๋ยวผมไปดู ตอนหลังแล้วกันเนาะ ว่านั่งเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับตอนหลังนะฮะ สำหรับ Toyota นั้นดีงามนะครับ มีมือจับตรงนี้มาให้นะครับนะครับ ส่วนเบาะก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาให้นะฮะ ลองนั่งดูเป็นไงบ้าง โอ้โห เฮ้ย ใช้ได้ นะครับ ผมมองว่าเบาะ โตโยต้าตัวนี้ก็นั่งได้อยู่นะครับ สบายๆอยู่นะ ถึงแม้จะเป็นเบาะผ้าก็ตามนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นเบาะผ้านะ ก็นั่งสบาย ผมมองว่านั่งแบบ plain ๆได้แล้วกันเนาะ สักขับสักระยะ 100-200 โลจอดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เมื่อยอะไรมากครับ ส่วนตัว belt ตรงนี้ก็ ตรงนี้ปรับขึ้นลงได้ก็ใช้ได้อยู่นะ นะครับเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้ให้นะครับ หลังๆมาก็มีให้ทุกรุ่นละ นี่เป็นที่พักแขนนะครับ แล้วก็ วางแก้วน้ำได้2จุดนะครับ ตรงนี้ที่เป็นลำโพง ก็มีวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ของพี่โตแล้วนะครับ ก็คงยังไม่มีแอร์หลังนะครับ ต้องเป็นตัวท็อปตัว high เท่านั้น ถึงจะเป็นตัวแอร์ตอนหลังให้นะครับ แล้วก็ มีพิเศษนะครับ ตรงนี้นี่ เอาไว้แขวนแกงนะครับ เวลาไปซื้อแกงนะครับ นี่นะฮะ4 กิโล วางได้4 กิโลนะฮะตรงนี้ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Mid นะครับผมนี่นะมี ISOFIX นะครับสำหรับ เป็นคาร์ซีทนะที่เสียบคาร์ซีทนะครับสำหรับเด็กๆนะฮะมีตัวนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่ <laughs> คนนั่งนะครับ คนที่3นะฮะก็สามารถมาวางได้นะแต่ก็จะชันหน่อยนะ แต่ถ้านั่ง4คนอย่างเงี้ยสบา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 ยแน่นอนนะถ้ารถนี้ถ้านั่ง4คน แต่ถ้าเป็น5คนนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ สำหรับตัวนี้ เนาะก็โอเคนะตอนหลังผมว่าสบายเลยแหละก็เพลนๆเลยแหละไม่ได้แย่ นะครับ อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับของตัว Hilux Revo นะครับตัว Minor Change นะครับ สีขาวสีขาวก็ดูสวยดีนะตอนแรกผมมองว่าสีขาวมันจะดูเปื้อนง่ายไปหน่อย นะ แต่โอเค แหละมีกันชนท้ายอะไรมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะแม็กผมว่าสวยเลยแหละตัวนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม นะแม็กอะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยตัวนี้นะครับ ได้อยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมวนให้ดูอีกรอบนะสำหรับตัวมิด เอาจริงๆถ้าเป็นผมนะก็ตัวนี้ก็พอแล้วมั้งนะครับถ้าจะซื้อแบบ เอาไปขับจริงๆนะฮะตัวนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ Toyota Revo นะครับโดยภาพรวมของเขาก็หล่อขึ้นมาระดับหนึ่งนะ ตอนแรกผมมองว่าหน้ามันไม่ค่อยสวยนะแต่พอดูไปดูมามันก็ดูดีเหมือนอเมริกันอยู่นะ มันก็ดูดีระดับหนึ่งนะ ก็ดูสวยแหละ นะกับราคา 865,000ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ตัวนี้ตัวมิดก็ 922,000 บาทนะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ โตโยต้า ตัวมิดนะครับต้องขอบคุณนะโตโยต้าลพบุรีนะอุดมชัยสาขาพัฒนานิคมมากนะที่ให้มาดู รถในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ